คนนี้ก็ได้มา นี่เลยทุกคน มันก็จะเป็นฉลามแบบนี้เลยนะครับ สุดเฟี้ยนเลยสุดเฟี้ยนนะครับผมขี่ฉลามนะครับ แล้วกูก็ล้มแบบนี้เลย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
ไฮยา evade มีอะไรไม่รู้มาใหม่ด้วยครับ Plushie คืออะไรอ่ะ Eclipse Cola นะครับ Purchase the new Eclipse Cola only available เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะทุกคน โหต้องเข้าไปดูแล้วครับ อ๋อแล้วก็มีเพิ่มสายล่างเข้ามาครับ ชื่อว่า New Plus Plunge ผมเป็น UGC เหรอเนี่ย UGC Cola Hat ครับ Cola Jacket Plushie Cola Skin Plushie Cola อนุซัวอันนี้คือน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ในเกมนะทุกคนข้างหลังสุดนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรชัดเจนนะครับคิดว่าน่าจะเหมือนเราต้องซื้อของนะครับผมในเว็บไซต์ที่เขาบอกไว้นี้นะครับชื่อว่า makeshift.com นะครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่าให้ผู้เล่นอย่างเราๆนะครับผมช่วยกันระดมทุนไปซื้อของในเว็บของเขานะครับผมอารมณ์ประมาณว่าถ้าถึงยอดเนี่ยนะครับผมเหมือนเขาจะทำการแจก skin หรือเปล่านะครับผมตามที่เขากำหนดไว้เลยนะครับผมไม่ว่าเขาจะขายได้300 600 900 1,200อะไรแบบเนี้ยพอถึงครบแล้วเขาถึงจะแจก ของตามนี้หรือเปล่าครับให้กับทุกคนในเซิร์ฟหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับผมเขาจะเพิ่มในส่วนของ game pass ด้วยนี่ game pass อัปเกรด boombox ครับตอนนี้เขาได้ขายแล้วนะครับผมเขาขายประมาณ300 Robux เดี๋ยวซื้อมารีวิวให้ดูนะครับพร้อมกับวิธีใช้งานด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่มในAnimal Set อันใหม่ด้วยนะครับผมนะซึ่งอย่างที่ลุงบอกไปในคลิปเก่าๆนะครับว่าของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะตามมานะครับก็เป็นไปตามที่ลุงบอกจริงๆนะครับตอนนี้คือได้เพิ่มมาใหม่แล้วนะครับนี่เลย ชื่อว่า CPT Jaw Curly นะครับเป็นท่าอุ้มฉลามนะครับผมนี่เลยแล้วก็ป้ายชื่อใหม่ก็มี ป้ายชื่อคาปิบาร่าแล้วก็ป้ายชื่อกบนะครับผมทุกๆคนนะครับเพิ่มมาอยู่2อย่างนี้นะครับผมของ game pass นี้ ก็เพิ่มมาด้วยนะครับผมและก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ทุกๆคน นะครับส่วนในของใช้นะครับผมก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นของ flashlight เจ้าปลานะครับผมใต้น้ำทะเลลึกนะครับแล้วก็ น่าจะอันนี้ด้วยนะครับผมคิดว่านะฮะอันนี้เป็นเรดิโอใช่ไหม เป็นเรดิโอนะครับเรดิโอเปลือกหอยนะครับอันนี้ก็เพิ่มมาเหมือนกันนะครับผมนะจะเพิ่มมาอยู่2อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวโอเคนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปใช้กันนะครับว่าในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ flashlight กับเรดิโอแล้วก็ ป้ายชื่อใหม่นะครับแล้วก็ท่าอุ้มด้วยนะครับผมนะทุกๆคนไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเกมนั้นจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง ป้ายชื่อกันก่อนนะครับผมทุกๆคนนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่พอเปิดแท็บมานี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเล็กๆแบบนี้แล้วพอลองพิมพ์ล่ะ จะขึ้นเป็นแบบไหนบ้าง มับ อุ้ยนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับป้ายชื่อคาปิบาร่านะฮะแต่อาจจะมองไม่เห็นคาปิบาร่าอย่างชัดเจนนะครับผมก็ค่อนข้างจะสวยดีนะครับผมถ้าใครชอบคาปิบาร่านะฮะ ส่วนถ้าอุ้มนะครับผมเราต้องไปช่วยคนก่อนนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะแล้วคนนี้คือไม่เปิดอุ้มล่ะพี่ ไม่นะ คนนี้ก็ได้ เอาไหน ฮะ ลูกโดนอะไรอ่ะ โอ้ยงงจัดทุกคนงงมาก โอ้โหเมื่อกี้นี่ผมโดนงงมากผีก็ยังไม่ทันได้อยู่ใกล้เลยอ่ะผมล้มได้ไงอ่ะเอา โอ้โหผมงงในงงในงงงอีกทีหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้น่าจะ lag มากๆขนาดคนไปช่วยนี่ยัง lag เลยอ่ะ <laughs> เนี่ยนะดู โอ้ แล้วก็ไปล้มอยู่นู่น โอ้อะไรวะเนี่ย กูเจออะไรอยู่ อุ้ยมีคนมาช่วยแล้ว อุ้ยคนนี้แต่งตัวเป็นเหมาเหมาแล้วฮะ อุ้ยมันคุ้นๆจังเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยขอบคุณนะ โอ้โห ผมได้หมอยามาช่วยครับเหมาเหมา คนนี้ก็ได้มา นี่เลยทุกคน มันก็จะเป็น ฉลามแบบนี้เลยนะครับ สุดเฟี้ยนเลยสุดเฟี้ยนนะครับผมขี่ฉลามนะครับ แล้วกูก็ล้มแบบนี้เลย มาโอเคนะครับผมนะก็อยู่ในเซิร์ฟวีนะครับผมนะก็จะมาลองของที่เหลือกันนะครับว่าของที่เหลือนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะมาลองป้ายชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับผมนะทุกๆคนมา3 2 1ตอนเวลาพิมพ์นะครับผมจะเป็นยังไง มัฟเขาให้ อันนี้คือเป็นป้ายชื่อกบนะครับ ก็จะเขียวๆน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราอาจจะมองเห็นกบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันตัวเล็กมากๆแต่ส่วนเรื่องสีอะไรเนี่ยคือค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยทุกๆคนโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นไฟฉาย เป็นปลาแบบนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นปลาไหลทะเลลึกหรือเปล่าเนี่ยทุกๆคน นะครับตอนเวลาถือเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับผม ยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรดิโอนะครับผมพอควักออกมาเนี่ยก็จะเป็นเปลือกหอยแบบนี้กดแล้วไม่น่าจะมีอะไรทุกๆคนแต่ถือเนี่ยก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับเรดิโอเปลือกหอยอันนี้นะฮะ โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับผมสำหรับอัปเดตใหม่ของ Evade นะฮะเดี๋ยวส่วน game pass ใหม่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวจะมีใหม่อีกรอบหน้านะฮะทุกๆคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย